กุ้งพลอยโอด ขอทำหน้าที่แม่บ้าง ลั่น ขอโทษผิดไปแล้ว จากที่ทราบกันอยู่แล้วว่าหนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หรือเปลี่ยนชื่อเป็นกุ้งพลอย ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งก็มีข้อตกลงกันว่าลูกสาวน้องวีจิต้องอยู่ในการดูแลของฝ่ายชาย หนุ่มเพียงผู้เดียว ในขณะที่ทางด้านติ๊กก็จะได้เจอลูกบ้างตามนัด และล่าสุดสาวกุ้งพลอยก็ได้โพสต์คลิปเก่าๆของเธอ เป็นภาพของน้องวีจิและศรราม พร้อมทั้งบอกว่าดูก็รู้ว่าลูกอยากอยู่กับใคร ขอให้หนูทำหน้าที่แม่บ้างได้ไหมคะ หนูผิดไปแล้ว หนูขอโทษ หนูขอเพียงได้ทำหน้าที่แม่ก็พอแล้ว เพราะหนูรู้ตัวดีแล้วว่าเคยทำผิดอะไรมาก่อน ท่ามกลางชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์บอก อย่าเพิ่งท้อนะ อดทนรอความเมตตาสงสารสักวันคงได้เจอลูก วัยวีจิตอนนี้ต้องการการพัฒนาการมากจริงๆ คุณแม่ต้องดูแลตัวเองดีๆก่อน พยายามไม่ออกไปไหน เพื่อโปรเทคตัวเองจากโควิด เผื่อพ่อหนุ่มพอจะเข้าใจและสภาวะแบบนี้มันเสี่ยง บ้านเขาก็มีแม่อายุมากอยู่ด้วย โควิดหายคงได้เจอละค่ะ ช่วงนี้เข้มแข็งอดทนนะคะ เซฟครอบครัว เซฟน้อง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ